สวัสดีครับ ณัฐชาฟาร์มครับ สวนทุเรียนภูเขาไฟ สวนอยู่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ แต่งกิ่งครั้งแรกเมื่อไหร่นะครับ ผมแต่งกิ่งครั้งแรก ตั้งแต่ปลูกได้สามวันเลยครับ ทั้งสวนเลย สิ่งที่ผมทำก็คือ ตัดสี่กิ่งล่างทิ้งหมดนะครับ ทั้งต้นเลยจะเห็นทุเรียนผมมันจะเป็น ลักษณะหยดๆแบบนี้ กิ่งข้างล่างใหญ่นะครับแต่ว่าถ้าปล่อยไป นานกว่านี้ จะมีความเสียดายมากกว่านี้ครับ ไปเลยผมพาไปเดินดู นี่ครับ นี่เป็นใบชุดสองแล้วนะครับใบเพสลาดยังไม่เขียวดีเลย แต่ว่าใบชุดแรกจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เป็นใบที่ไม่ สมบูรณ์เพราะว่าทุเรียนต้นใหญ่นะครับ รากเขายังไม่เดินดีติดช้าหน่อยครับแต่ว่าแตกยอดมาแล้วยอดหนึ่ง อันนี้ก็เป็นใบชุดสองเหมือนกันครับ ตอนนี้ก็เป็นใบชุดที่สองเหมือนกันเอ้ยเป็นยอดยอดชุดที่สองนะครับ แต่ว่ายอดชุดแรกใบชุดแรกก็ไม่ได้สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ มีเหลืองบ้างครับ เหลืองบ้างแล้วก็ยังไม่ค่อย ใหญ่ยาวนะครับ ต้นใหญ่ตามธรรมดาแหละครับ ติดยากหน่อยครับ ติดยากหน่อย มีใบเหลืองนะครับเพราะว่าทั้งแปลงนี้ไม่ไม่ได้คุม แสลงหรือว่าพรางแสงอะไรเลยครับ พาไปดูกัน ผมว่ายอดชุดนี้น่าจะ เริ่มเข้าที่แล้วนะครับ เริ่มจะเหมือนทุเรียนเล็กแล้วครับก็คือ ใบใหม่ใหญ่กว่าใบเดิมนะครับ เพราะว่ารากเขาเริ่มเดินแล้วล่ะครับ โอเคสรุปนะครับ แต่งกิ่งครั้งแรกนะครับหลังปลูกได้เลยครับช่วยในการติดได้เร็วขึ้นด้วยครับใบจำนวนใบเขาจะน้อยลงนะครับ เหมือนกับ หลายๆท่านตัดครึ่งใบนั่นแหละครับ ตัดปลายใบอันนี้ผมตัดทั้งกิ่งทิ้งเลยครับ อีกสักต้นไหมครับ อ่าอีกสักต้น อันนี้เป็นโซนทุเรียนใหญ่นะครับเมื่อวานดูทุเรียนเล็กไปแล้วแต่ทุเรียนเล็กก็ตัดเหมือนกันครับ ตัดเหมือนกันทั้งสวนเลย แต่งกิ่งไปแล้วครับ ต่างช่วยให้เขาติดเร็วขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าทิ้งไว้ เหมือนสวนเดิมผมที่ไม่เคยมีประสบการณ์เนาะ ทิ้งไว้ถึงสองปี กิ่งข้างล่างจะใหญ่มากครับและกิ่งข้างบนเขาจะเล็ก พอถึงเวลาแต่งกิ่งจริงก็ได้ตัดทิ้งครับเสียดายครับ เสียดายอาหารต่างๆที่ ได้ใส่เข้าไป เริ่มมีแววแล้วนะครับ ใบนี้ชุด ใบชุดแรกก็ใช้ได้อยู่ครับ แต่ว่ายังยังไม่ยังไม่ถึงขั้นดีนะครับ เพราะว่า รากเขายังไม่เดินดีครับ ทุเรียนใหญ่ครับ ยังสู้ใบในถุงไม่ได้นะครับ สาระสั้นๆครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม